เฮ็ดนั่นนี่ เบิ่งพอทางเฮ็ดเนี่ยเนาะนี่เฮ็ดฟังนี่เบิ่ง นี่ นี่แหละเฮ็ดอะไรลูก
เอาเฮ็ดรวมบ่เจ้า
เฮ็ดรวมมันก็ได้นี่ เฮ้แล้วพออันนี้ ใจเย็นเพื่อน ใจฮ้อน
ว้า
เจ้าสิกินเบิดบ่ใช่
บ้า
โอ้ยเหม็นบ่
ได้ตอนนี้
ปันกันเนาะ
บ้า
ปันกันครึ่งๆเนาะ
โด
อันนี้
บ้า
ใช่ของเจ้า
เย้
พ่อเป่าให้ เพื่อน
เดี๋ยวเด้อมัดอันนี้ให้ก่อนย่านลงรถแล้วมันไป
ต่อได้
โดยได้แล้วก็เมื่อนะลูกเนาะ ไป ตัวไปใช้บัดนี้ไปใช้น่ะ ฮะ กินบู กินบูบ่ลูก ไป กินชาบู กินซูโม่ โดยสบายดี ฮะ
นั่งนอกด้วยหลังไหน
ข้างในก็ได้ผู้ใดพุ่นไปเลยพุ่นน่ะ ผู้หน้าพุ่น ไปใช้น่ะไปใช้น่ะ นั่งใช้ นี่นั่งนี่ก็ได้ลูกนี่ นี่ ก็ เก๋านี่ในเรื่องนะโอ้ โห พี่เล็ก โอ้สบายดีป้าลุงยัง สบายดีพี่น้องเลยเนาะ พาลูกสาวมากินข้าวมานี่ ไปเต็มที่เลย
อยากกินไข่ดาว
ให้กินไข่ดาวเดี๋ยวพ่อสั่งมาให้ เบิ่ง ใช้ไข่ดาวได้ตัวไหน มึงเด้อ ไข่ดาวมีอยู่
ไข่ดาว
ไม่ข้าวผัดแต่ก็มีไข่ดาวอย่างที่นะ หรือว่า นั่นมาตั้งหากก็ได้
เกี่ยวข้าวผัดไข่ดาว
อยากได้หอยทอดปลา
ได้หอยทอด
อยากได้
ให้เพิ่นทอดให้เพิ่นทอดให้ได้ปะ
ได้
ทอดแต่ไข่ดาวก็ได้จัก3หน่วย แต่ก็เอาข้าวผัดต่างหาก ข้าวผัดทะเลจานหนึ่ง แล้วก็ทอดไข่ดาวมาตั้งเพิ่นมากินไข่ดาว
ทอดไข่ดาวหนึ่งจานเนาะ
นี่ เอายังอีกลูกเอายังนี่แหละ
หอย
หอยนี่บุกินก็ยังมันเจ็บท้อง กินกุ้งเนาะ
บ้า
กินหอยนี่แล้วจะเอาหอย จานนึง
หอยไหม
หอยคู่ พอช่างให้ได้
พอนะ พอถ้าอยากได้ใครนี่
ไข่นี่ เดี๋ยวพ่อช่างมาให้ค่ะโอ้ย
ทอด พ่ออยากกินทอด
ชุดรวมหนึ่งก็ได้
โดยเอาเป็นหม้อจุ่มหรือหม้อดาเจ้า
จุ่มก็ได้ ต้องได้
จุ่มน้ำเดียวหรือจุ่มสองน้ำเจ้า
สองน้ำเอาต้มยำกับน้ำใส
โดย
พ่ออยากไปกินข้าว
เอาลายถ้าจะกินเบิร์ดบ่ลุงล่ะ
เบิด
โอเคโอเค
นี่พ่อ
เอานี่พ่อมันมีในรวมอยู่บ่
ในรวมสุดผักผักบ่เจ้าบ่มีเจ้า
เอาต่างหากไป
เอา
งานเดี๋ยวพ่อเฮ็ดโลก มันเฮียเลย หัวเด้อหัวเด้อ แล้วก็เอาไข่ให้ไอ้หาหน่วย
ใช่ครับ
ถ้าอยากได้ไข่ดาว
พอสั่งให้ นมสไลด์มีบ่ แป้งนมมันนะ จะได้คือ สั่ง อย่าให้ลิ้นลูกอย่าให้ลิ้นเพิ่นให้เลยเอาย่อนะ นี่ดิ นมหมู น้องมิ่งใหญ่ไหม ดูให้ลิ้นลูก สั่งบ่ กิน
ป้าเฮ็ดผัก
ฮะ
ป้าเฮ็ดผัก
โอเค
ปลา
ปลาลอรี่จานนะ โอ้ เอาเฮ็ดบ่ลูกอีหล่าจะเฮ็ดได้นี่ เบิ่งพอทางเฮ็ดให้เนาะนี่เฮ็ดฟังนี่เบิ่งบ่ นี่ นี่แหละเฮ็ดอะไรลูก
เอาเฮ็ดรวมบ่เจ้า
เฮ็ดรวมมันก็ได้นี่ เฮ้ แล้วพออันนี้เนี่ยมันมีน้ำกันอยู่นี่เนาะ โอเค
เป็นเครื่องดื่มบ่เจ้า
เครื่องดื่มน้ำเปล่า
เป็นใหญ่บ่เจ้า
มีตุ๊กกลางมั้ยบ่
มีเจ้าตัวกลาง
ตุ๊กกลางสองตุ๊กนะ มันตกแล้วปะจ๊ะเดี๋ยวพอเช็ดให้เดี๋ยวให้ไอ้เราเช็ดชู่มาให้
ขออนุญาตโทรมีรบกวนนะเจ้า มีข้าวผัดทะเลน้อยหนึ่งจานทอดไข่ดาวหนึ่งจานปิ้งหอยแมงภู่หนึ่งจานผักเบิ้งหนึ่งสูตรเต้าหู้ไข่หนึ่งคอมโบ ไข่หาหน่วยเหี่ยวงวนหนึ่งจาน นมมูหนึ่งถาดปลาโดลี่หนึ่งจานเห็ดรวมหนึ่งจานน้ำดื่มกลางสองตุก
คือมันลายตื่น จะกินไหวบ่
เขาอยากได้ตัวนี้เขาอยากได้
กับป้าไม่ให้ไหนหรอก ไปเฮ็ดน้องเพิ่นแตกนะฮะ เฮ็ดน้องเพิ่นแตกเว้นเนี่ยจะเสียเงินให้เพิ่นเด้อ เด้อ ได้ จะเฮ็ดของเพิ่นแตกแล้วก็ต้องเสียเงินให้เพิ่น เข้าใจบ่ มานั่งดีๆนะ ดีใจบ่วันนี้มันมากินดีใจเยี่ยมเลย
ใจ
กินข้าวอิ่มได้ไปใช้บ่เนี่ย
ไปหลอก
ได้
หมด
มาไว้
จอกเล็กน้อย
เจ้าเล็กน้อย น้อยบ่เจ้าน่ะ บ่ทันได้ใหญ่บ่ซะ บ่
ไงแล้ว
ได้เลย ใหญ่แต่พุงอยู่จ้ะ เบิ่งพุงน่ะเบิ่งดู
จอกเล็กน้อยได้นี่ว่ะ
เจ้าเล็กน้อยหั่นแหละเจ้าเจ้าหั่นแหละลูก
เอางับเลยนี่ ใช่ปะ อ้าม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  อ่า น้ำเด็กน้อย
น้ำเล็กน้อย น้ำเล็กน้อยกินกินมัน โอ้ยค่อยๆให้ลูก ไอ้คอสู้หน่อยนะ
โดย
คอยเริ่มเหียลงเด้อ ชื่นใจ เสียงหายใจเพิ่น หากบ่ได้มากิน
ครับ
กระโปรงบ่เปลี่ยนได้ครูบ่เปลี่ยนให้บ่ ใส่กระโปรงนักเรียนมาเลย
คันนี้
ถ้าอาหารมาแป๊บหนึ่ง มาแล้วพี่น้องเอ
เผ็ดได้พอ้
ย
เผ็ดนะ ไม่เผ็ดนะพอ เผ็ดไหมพอ ป้า เผ็ดจังเลย
ย่อหรือว่าเส้นจีพี่น้องเนาะ
ถ้าก็ดิว
น้องเมฆไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง มาแล้วมาแล้วว้าวนม เดี๋ยวพ่อจะต้มให้เด้อแป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อเด้อ
พ่อไปที่
ให้ไอ้เมฆมาก่อนไอ้เมฆมาก่อน จะหนีบใช่ด้วยสินะ นี่จะหนีบจะเป็นบ่หนีบใช่ด้วย อีหล่ายังมาแต่อีหล่าต้องหนีบเป็นเลย หนีบใช่ <laughs> อันนี้ใช่เลย บ่เอามือจับเลยให้ลูกหมอมือมูก็บ่กินเลย สิ
ขีดไปยังอะไรอยู่
ขีบบ่ได้แน่ล่ะบ่เก่ง
ว้า
เบิ่งพอสิขีบ
จบเลยแข่งกันนี่ แข่งแล้วว่ะ แข่งแล้วว่ะไปเลย
แป๊บนึง ใจเย็นก่อน ใจร้อนนะ
พ่ออยาก ใส่ตัวนี้ตัวนี้
แต่ของลูกก็มีเลยเด้ก็ปั่นกันกินนะลูก
บัว
เจ้าสิกินเบิดบ่ใช่
บ้า
โอ้ยแม่นบ่
ใส่ตัวนี้
สิใช่ให้
ตัวนี้
ปั่นกันเนาะ
ว้า
ปั่นกันครึ่งๆเนาะ
โดด
อันนี้
ว้า
ใช่ของเจ้า
เย้ ช่วย
สู้อีก
นี่พวกนี้
มัน เปื้อนในหนึ่งก็บ่ได้เอ้า โอ้ย หัว สำอางแท้โอ้ยน้ำแก้วน้ำพอแล้วลูก
ตุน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 
นะ
คน คนมันก็ยาก
คนมันก็จะ ติดได้ใช่ไหม
ไม่อยากคนมัน
บ่จากคนกับบ่คนอ่ะ
ยำยำนี่ยำนี่ยำนี่
อันมีจานเล็กน้อยบ่ล่ะ เอามาให้
ชอบ
นั่งดีๆลูก เอาผักลงก่อนเด้อ นี่บ่ นี่บ่จานเล็กน้อย เอาบ่มันเสร็จ เอาบ่มันเสร็จ
บ้า
เป็นยังไงจะบ่
เอา เข้าไปใส่ผัก
พอบ่ได้ใส่พอใส่ตัวนี้
พ่อไปที่นั่น
ฮะ
พ่อไปทางพ่อ พอไปทางนั้น
ก็เอาไปอยู่นี่เลยนี่ฮะ ใจเย็นก็เฮ้ยใจร้อนแท้ นี่เงียบนะ พ่อจะเอามากินนี่พ่อจะเอามากินกับไอ้เมฆนี่ ไอ้เมฆมักพักนี่ นี่ลงรถนี่ นี่ นี่
เย้ได้เฮ็ดแล้ว ได้เฮ็ดแล้วค่ะ พออะไรเฮ็ดแล้ว
ลงเบิดรถบาทเดียวรถเอา โดยขอบใจ นี่ของเจ้าลูก งาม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  งาม
เย้
เต้าหู
ได้สวยมากแล้ว
้ เต้าหู้มา
ไป ไข่ลาว คนไป คนเป็นไข่ดาวคนเป็นไข่ดาว ไข่ดาว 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 ไข่ดาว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 
ไข่ดาวนี่ไข่ดาว
ปลาน้องวิว
ไข่ดาวน้องบิว
ไปนี่
บางพ่อจะใช่นี่เห็นไหม มันห่อนเด้อเด้อ
โอ้ เจ็บ
ให้มันเย็นกันจริงๆ มันเย็นก็ลงมันเย็นก็มันยังห่อนอยู่
บ๊ายบาย
เปล่า เบิ่งพ่อจะหนีบนี่ให้ ค่อยกินนะลูกค่อยกินลูกละ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อห่อนเด้อมาค่อยเอาให้เบิ่งเบิ่งมือเจ้าลูกบ่ หล่าจะกินนมแต่เก่า นมแล้วก็ย่อนี้ ของคนมัก โอเค มันฮ้อนนะลูก แซ่บบ่มันฮ้อนค่อยกินค่อยกินลูกละ มันฮ้อน พอบ่ให้ เพื่อ แซ่บบ่ แซ่บ กินกิน เอา เก็บ เอา <laughs> ใช้ได้ไม่ได้แล้วเพลงเนาะ เพลงสากลทำได้พี่น้อง พอป่ะ โอเคเดี๋ยวพ่อเฮ็ดลวกเห็ดก่อน นี่เฮ็ดนี่ว่าจะมากนะลูก
โดด
โอเค ไปสุด
ยังไป
เทลงไปเลยบ่ เทลงไปเลย เอา หมักแท้เห็ด ต้มเห็ดนี่กินก่อน มาโอเคบัดนี้น้องเมฆ ลงมือ อ่ะปรุงสบายดีถอกปลาตรงนี้เห็นมันแล้วแล้ว เคี่ยวลงแล้ว โอเค พี่น้อง มาเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อบ้านนี้ เนาะเกิดตัวน้ำกันพี่น้องกินอย่างเดียวขมักขมิ้นขมุมขมั่มอยู่ นี่ก็ได้ค่อยกินนะลูกติดคอได้อ ของคนมักกินซาบูคนว่า แต่มันก็บ่เป็นซาบูหรอกมันซูโม่แต่ว่ามันก็คล้ายๆกันนั่นแหละพี่น้อง แซ่บ คล้ายๆกันก็จุ่ม หรือว่าหมูกระทะอย่างต่างๆเนี่ยแหละแต่ว่ามันเป็นพวกซุกี้นะพวกซุกี้แบบเดียวกัน กินลูกหละกิน ข้าวผัดมาแล้ว ข้าวผัดอีล่ามาแล้วลูกละนี่ป้าเบิ่งแน่นี่ นี่ข้าวผัด ข้าวผัดข้าวผัดนี่อ้าว กุ้งตัวใหญ่ๆเลยจ้ากินเลยจ้านี่ลูกละ เบิ่งพอตั้งให้มันฮ้อนเด้อเด้อ
อ้าวอยากกินเนี่ย
ฮะ ถ้าบ่อยากเจ้าก็บ่กินให้ลูกตัวใดเจ้าบ่อยากเจ้าก็บ่กินเด้อ
อยากกินเนี่ย
กินกินกิน กินก่อนดีกู ตายแล้วไปล้างมือแล้วก็มากินต่อ ค่อยกินค่อยกิน พอพาไปล้างมือเลยเนี่ย มาเจ้าอิ่มเลย ค่อยกินเด้อ อิ่มแล้ว ไปใช้ไปในเมืองบ่ลูก ไปใช้ให้ได้ใช่
ไก่
ไปใช้
ไก่
บดไปบดนเด้อมันเด็กเด้อเด้อมานอนเนาะ ไปคิดไปลิ้นจังหน่อยกับเมื่อเนาะ ไปขี่จังหอบ ลิ้นจังหอบหาหอบเมื่อเนาะ โอเคป่ะโอเคไปแต่ไป ไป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  ไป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  อึบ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  โอ้ยโทษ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  มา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  ไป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  อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว มึงนี่อายพุ่งแน่นี่ อายพุ่งแน่ สบายดีก่อนไว้ สบายดีพี่ก่อนพี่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  พี่ ไป โอ้ย ใช้รถใช้รถ
นี่มันจะพูด
ไปไป ลืมใช้เกิบเอ้ยผู้ชาวนี่ ใจห้อนโพดใช้เกิบจ้ะนะ
ยึบ
ลืมรถพี่นะโลก หมดจะลืมใช้เกิบเล่นเลยเฮ้ย โอ้ย โคตรเลยอันนี้ มาพี่มาพี่ให้ไอ้มีกนั่งน่ะ ไปขึ้นลูกไป ขึ้นเด้อขึ้นเด้อ
ให้
ผู้เช้านี่ เช้านี่ลืมหมดเกิบ โอ้ย โอ้ยไม่ได้กินของเชฟลืมหมดเกิบด้วยบาททีนี้ เร็วกัน ไป เมื่อบ่ลูก ไปใช่ค่ะ
ไก่เยอะ
หน่อยหนึ่งโอเค หน่อยเดียวเด้อ มี
ไก่น้อย
มีจักไหน กินลายก็ยัน ไอ้ยันเฮาบ่พาไป นี่ การโตโลงอีกโอ้ย
ต่ออยู่พุ่นอีก
คือยอมตัวแล้วแช่นมเป็นกองเบิดแล้วลูก
ตรงเนี้ย
มันถงมันบ่จงมาเบิ่งดู <coughs> จะกินมันจะกล้องจะไปแต่มึง ฮะ
ของกล่อง
สองกล้องผู้ โอ้ย
ออกกำลังกายยัง
ในหนึ่งโอเคในหนึ่งเมื่อ หมูบ่ได้กินบ่หมูน่ะ หมูยังบ่ได้กินเจ้าคือกินฉโล ฮะ เจ้าจะ <laughs> ใหญ่ไปเช้าเลยจะกินนม ป้าไม่ออกจะออกกำลังกายป้าเต้านม ป้าเต้านม
ชิมเลย
หมอชิมเลยโอเค
โอ้ย หายเหี้ยแล้ว
หายเหี้ยแล้วชื่ออาเกิบด้วยใช่อาเกิบเด้อ ใช่อาเกิบเด้อ
ไม่กระดึ๊บกินนี่
อ๋อลืมตัวกระบถอดแล้วบ่ ถอดมันก็ลืมแหละ แต่ว่าอยากนอนแล้วจ้ะอยากนอนแล้วจ้ะน้องบิวอยากนอนแล้วเมื่อนอนดีกว่า
ว่า
เมื่อนอนบ่จ้ะ
พ่อยันน่ะพ่อยันน่ะ พ่อยันน่ะ พ่อยันน่ะ
ไม่ใช่ออกกำลังกายเลย ไป ไปเลย บ่แล้ว เมื่อเนาะ โอเค มือใหม่จังขี่เนาะ
เดี๋ยวเรากุ้ง
เอามาปุ้งนะเมื่อเนาะโอเค รู้เรื่อง รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง แบบนี้โอเคเลยแบบนี้ บิ๊กมันก็ยาวอีกแล้ว พี่น้องเอ้ยซื้อหมกปุ้งให้เพิ่นกัน ซื้อหมกปุ้งให้เพิ่นก่อน แล้วก็เมื่อสละลาบัดเทนี้
เอาปุ้ง ไปอะไรตัวนั้น
วะตัวพุทธ โอเค จัก โอ้ยไม่เห็นตัวรีวิวเลย
โอ้
ใส่
เจะไปจะเมนแต่ก็มา
โอเค
พักผ่อน
โอเค รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง เจ๋วแบบนี้เจ๋วเลย เบิ้งพอจะพามาเอา
เนี่ยนั่น ไม่พอนะ
ใช่ เอาตัวไหนตัวไหน ตัวไหนตัวไหนตัวไหนเอาเรื่องเอาเรื่องเอาอันเจ้าเรื่องเอา อันตัวไหนไม่ตู้ โหเรามีตู้บ่ให้
ตัวใดป้าป้า
ไปเดอร์แมนบ่ อะไรอะไรเพิ่นชี้เอา ชี้เอาชี้เอา
ตัวใดตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่ ตัวใดลูก อันยน อันยนใหญ่นี่บ่
อันเท่าไหร่หั่นน่ะ
ตัวใหญ่นี่50ตัวน้อยหัน35
อันยน ขี่ยนต์พู
นู่น
โอ้ยเนาะ50,000พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเด้อมัดอันนี้ให้ก่อนย่านลงรถแล้วมันไป
ต่ออะไร
โดยได้แล้วก็เมื่อนะลูกเนาะ โอเค
ใจ
ไปได้แล้วก็เมื่อบัดนี้สุดยอด สบายดีป้าลุงก็บัดนี้ ขับรถได้บัดนี้ สบายดีแล้วป้าลุงว่าสิลูก
ไปโย
นบมือนบมือบ่จบเจจบเจือ
ไปดู
โอ้อีหล่ามายังมื้อนี้
แม่เอา
มาหมกพุ่ง ม่วนบ่ม่วนบ่มื้อนี้ โอเคเมื่อเนาะลุงเนาะ ไป บ๊ายบาย ไปเมื่อพักผ่อนบืนไปโรงเรียน ไปพี่น้องเอ้ยพาน้องบิวลี่เมื่อพักผ่อนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อป่านนี้เนาะ ไปกลับเมื่อพักผ่อนก่อนเนาะ ไปเดินทางก่อนพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่เตียงก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพาน้องบิวลี่มาเลาะมาหลิ้นมาเที่ยวมานี่ ตามใจเพิ่นหนึ่งมื้อหลังจากเลิกเรียนมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปก่อน บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะบืนเริ่มต้นกันใหม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็พาลูกสาวมาหลิ้นเนาะ ไปสำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอตัวเดินทางก่อนอยู่ดีมีแฮง เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี ไป